You make me feel so.
ต้อนรับสู่ ROV
แอดพิษโลงวะครับ
อ๋อ
แอดพิษโลงปะ
2 1 1 ก่อนแล้วกัน
แอดพิษโลง
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อืม
สบายหวานเจี๊ยบ
คิดว่า น่าจะใช่
หายาก
How do I know you're in a bad mood? That's a secret.
ไฟมันฟังไปเลย แอดพิษอยู่นี่
Yes,
ตีช้าจังวะ
and then? What else?
เป็นฟอร์เรนมันไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ
อะไรนะ
That's right.
ลำติดกับแพงอ่ะมันตัวไม่ขยับเลยไม่ใช่เหรอ
ไม่ดูไม่ได้ดูเลยทำไม
ทำตัวเป็นฮอนอีกแก
บอได้ดูบอได้ดูปลาอยู่ใจเย็นดิเล่นตัวใหม่อยู่ รีวิวตัวใหม่เนาะ
ไม่ใช่
มาเดี๋ยวว่าฟอร์เรนเหรอ
เรื่องถามเวลา
ใคร
Light chasers are easy to get along with.
สมาน
Well, except for that one boring person.
ไหวป่ะนะหนุ่ม
อุ้ยเร็วเร็วด้วยต้มปลามันก็ช่วยหนึ่งนะ
สเกลละลายสเกลละลายเออ
มาบอล
ดึงมันเข้ามา ดึงมันเข้ามา มันสไลด์วะ
How do I know you're in a bad mood? That's a secret. That's right.
ต่อกันเล่นคนเดียว
โอ้เล่นตรงนี้เล่นยากวะ ใช่ใช่ใช่มันแก่ตรงนี้แหละ คล้ายๆว่า ผู้ใด เลือกที่ทางงานแบบ
สวยหนุ่ม
ไปง่ายนะ
Leave your secret.
สวยนะ
Blood.
พอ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  เราเจ็บเยอะเราเจ็บ
มันมาหมดเลยว่ะ
Stubby!
แต่แล้วเราปิดแล้วแล้วเราปิดเล่นกันแล้วเราเล่นกันแล้ว
ไม่รอเล่นกาลีได้ปะดึงได้ปะ ไอ้ดอ
เฮ้ยมันกลับเหี้ยแล้วกู โอ้โห
ไอ้ดอไปไหนวะ ตาย
An enemy has been defeated.
ตายตาย
An ally
สวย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 
ดูสวยดูสวยแต่เพื่อนตายหมดดูสวย
ดูจะสวย
<laughs> ดูสวย
พี่ได้ไหมอ่ะ
Enemy triple kill.
พอเรียนเรามาช้าก่อน ต้องได้หมดนะเฮ้ยทำไมพี่เสกกี้ล่ะ
Il Coltron Shuni!
แพนด้ามีโดดอยู่มั้งนะ
ให้มันโดดมาให้มันโดดมา
มันโดดจริงโดดจริง เนี่ยโดดจริงด้วย
I think I can see more colors now.
An enemy has been defeated.
แล้วเมื่อกี้ใครได้
เราได้ฟอนเล่นได้
You can't hide any longer! That's right.
แพนด้าจะตายแพนด้าจะตาย
ว่าเกมเลยตอน เราได้
An enemy has been defeated.
มา
ฟาร์ม
ที่บัฟปะวะ ช่วยหน่อยช่วยหน่อยฮัลโหลช่วยหน่อยช่วยหน่อย
What kind of story will it be?
บอกอ่ะ
I think I can see more colors now.
สลับมาเหอะเพื่อนไม่กลัวมึง
An ally has been defeated.
หรอกซูก้า
มาฟอนเล่นไปบน
ว่าออฟแล้ว มันโยกมันโยก
อืม
กลางกลางกลางบอลเลนนะบอลเลนนะ
Get ready.
เอาได้ลากูนมา
This is a great story. Can I stick around a little longer?
สวย สวยงามตามท้องเรื่อง
พอนะพอนะพอ
An enemy has been defeated.
บนนะบนนะบนนะ
An ally has been defeated.
ไม่4 นาทีนี่ว่ะ
เอานายสลับนายก็บอกเราหน่อยดิฮัลโหลฟอเรน ยิบหมดชุดเลย
Leave your secrets behind!
บอลหลอดแล้วเนี่ย <laughs> เฮ็ดแนวนี้
กลางมีแล้วอยู่
มันโยกกลับไปอยู่แล้ว
เออมาล่างแล้ว
แม่งโยกเถอะกูจะเอาป้อมไอเวนโยกอะไรนักหนา
How do I know you're in a bad mood? That's a secret.
น่าจะได้
An enemy has been defeated.
เฮ้ยคลิ ปมันอมแวนการ์ดได้แล้วนะ
That's right.
เหรอ
Your team has destroyed a tower.
เออยัง มีใครยังไม่รู้ แต่เมื่อกี้มันอมไม่ได้
น่าอะไรมาฟิกเหรอ
แอบปรับแอบปรับเขาไม่ได้บอกไงแผนใหญ่
Get ready,
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
Hide any
โดน
longer!
เอาดิ
นี่ธรรมดานี่แหละ
Onslaught.
ไปอยู่ไป
แพนด้าอยู่ล่างแพนด้าอยู่ล่าง
ไกลอ้อมไกลแน่อ้อมไกลแน่ ใช่ไหมนี่ไงมาเอาคลิป เมื่อกี้บริเกียคีบเลย
เฮ้ย
ไปเบิ่งแนวความละ
ล้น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 จัดล้นจัด
ดีใจน้ำเด้อ
ป่าล่าง
แอทิด แอทิดดิ
A different color.
พุ่มไหนวะ
Kind of story will it be?
แอทิดอยู่พุ่มไหน
วะนั่น น่ะ
That's right.
เป็นไรต่อทาง
Get ready,
ไอ้แพนด้าขึ้นแพนด้าขึ้น
ผ่านมาก็แตก
เอากูแล้วแพนด้าเล่นกูแล้ว หมดแล้วแพนด้าโดดไปแล้วนะ
An enemy has been defeated.
มีปูด้วยแพทใหม่มีปูด้วย
ไอ้หนุ่มมาเอามังกรนี่มังกร
ไปไปตีเลยเราตีเลยเอาบัว
เออเอาบูไปเอาบูไปเอาบูไปเอาบู
On, where did you leave off yesterday?
เออ ไปเลยไปเลยไม่เอา
แล้ว อย่าไปกวางเขาสิแล้ว ยีกลางเราอ่ะแล้ว
You! I think I can see more colors now!
บนอย่าขึ้นบนจะ เล่นบนให้ ไปบนให้
แยกไปเคลียร์เออขึ้นไปบน เทขึ้นไปบน
Get ready,
พอแค่ได้ต่อ มาโยมมาอันที่6วินะ
โอ้ยตันวะ เคลียร์หมดแล้ว ตาย
You have
แครี่มันดับแล้วแครี่มันดับแล้ว
อันนี้ตีแล้วนะอันนี้ตีแล้ว
Hurry up!
รอดเหรอ รอดเหรอเอ้ยอันตีไม่โดนเฉย
Leave your secrets
ไปฝั่งไหน
แอตตีอันตีแล้วไม่มีอันตี มันไม่มีอันตีแล้ว ตาย
An enemy has been defeated.
This is a great story.
ไม่เล่น ลิง
Can I stick around a little longer?
ตาคนดูเขา
ไอ้ดอบนวะ
ถึงไม่เคลียร์คลิปก่อนวะ
ขึ้นไปหน่อย ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
Your tower has been destroyed.
I think I can
ปิดดอได้ปะ
นะดูแล้ว
see more colors now.
พุ่มอ่ะมันอยู่พุ่มอ่ะหมักแน่ไหนดอพุ่มอ่ะ
เอาแม่งจริงเอาแม่งจริง
ดักไว้ดักไว้ดักไว้เดี๋ยวก็มา
เอามั่วสงมั่วสง
Bloodbath.
มั่วสง
You can't hide any longer!
เต็มใจเสมอ
An ally has been defeated.
เอา อะไรอ่ะ อะไรอ่ะก็แตก
Dominating.
แต่
How do I know you're in a bad mood?
ทำไมนายยืนแหลมอย่างเงี้ย
That's a secret.
ใครปิดตู้
So many colors.
แม่งกินตู้ปลากระเจี๊ยบยังไม่
Hurry up!
สายอยู่นะ หมู
Leave your secrets
โดนเฉย
ยิงความนี้ เอ้ยเน็ตกูกลับมาสิ
โอ้ยกาลี เชี่ย
Get ready,
แพนด้าแล้วหนุ่ม
อ้าว
<coughs>
เป็นไงจ๊ะเป็นไงจ๊ะ
Shut down. You are sentient too!
ว้าวแบบปูอ่ะ
บนบอก
บนแอคทีฟตัวเดียวไม่เป็นไร อ๋อ ชิบหายแล้วอ๋อ
I think I can see more colors now!
กลับ เล่นต่อไม่ได้ครับเลย โอ้ยมันจะเล่นกูแล้ว
Your team has destroyed a tower.
<laughs> บอกมือจับ
อ๋อโลกจัดโลกจัดโลก จัด
You have defeated an enemy.
คลายโลก
แอคทีฟแอคทีฟ
Your tower has been destroyed.
ไม่ใช่เทลี่เหรอ
เฮ้ยแพนด้าแพนด้าแพนด้า เอ็นมาอยู่
เอาแม่งจริง
Ultimate.
อะไรของไงอ่ะ จ้าเอ๋ แรงไหมล่ะ
An enemy has been defeated.
แรงไหมล่ะ
Your team has destroyed a tower.
ฝากเคลียร์บนหน่อย
Well, except for that leave
ฝากเคลียร์
ปุ้ม
your
บนให้หน่อยครับ
ไม่รอดไม่รอด
เอาแลนไม่กลับอ่ะ
มันมีการนี่หว่า
อ๋อทำไมมันไปตีแล้วไม่ตีผมอ่ะ
So many colors. I think I can see more colors now.
สำคัญ
You can't hide any
ออกแห้งแล้วนะตา
longer!
โดล่ะ
Onslaught.
You are sentient too!
Shut down.
ฉันจะบอกรัก
Ready?
ฉันเธอ สาม
โอ้ยแพนด้าเจ็บแพนด้าเจ็บหนุ่มแพนด้าเจ็บ
ชน
ช่วยมาก่อน
นี่ไง
Legendary.
ไง
Double kill.
เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ ปอมแตงนะปอมแตง นะ
Your team has destroyed a tower.
จ้าเอ๋
Legendary.
อ้าวอ้าวล่างแหกนะล่างแหกนะ
เอาดึงแม่งมา
Your team has destroyed a tower.
คุณ เล่นยัง
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ย
เฮ้ยแม่งแรงแม่งแรง
รอดเหรอรอดเหรอ
Onslaught.
คิดว่ารอดเหรอ
เขาเจ็บวะเขาเจ็บวะ
Leave your secrets
โบ๊ะ โบ๊ะ
An ally has been defeated.
มาแล้ว
แค่มองมาที่ฉันคนเดียวจะได้ ไหม
เฮ้ยติดลิขสิทธิ์ติดลิขสิทธิ์
เอ้ยผมไม่ได้เป็นคนร้ายผมไม่ผิด ถ้าออกเพลงมาไม่ให้ร้องก็ออกมาทำไมฟังคนเดียวนุ่นฮัลโหล
Can't hide any longer!
โอ้ยเพน่าเจ็บเพน่าเจ็บ
เออ
เออทำไรไม่ได้เฮ้ยทำไร
เจ็บจริง
ดึงนี้
อะไรของเองล่ะเองอยากจะส่วนกับพี่ไหมล่ะ จะ
An enemy has been defeated.
จะ
แอบ
Bloodbath.
You can't hide anything from me!
ตาย
เคสโทรศัพท์ หลายรอบแล้ว เมียใครโทรมาอยู่เมื่อกี้ก็ได้
เอาแล้วไม่บอกเนี่ย
ผมลืมขอโทษได้ไหมล่ะ
Get ready, Jolly!
มาตายได้มั้ง มันไปยืนโดนมันแบบป่วยแล้ว เฮ้ย
Your team has destroyed a tower.
จบบานแบะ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 
โอ้โหป่ามันจับ เออแล้วรีบตียังอ่ะ กำลังจะโทร
อ๋อมันน่าแอบหลบ
ไม่ได้ก่อเกิดเลยครับ